ใช้ชีวิตเฟี้ยวๆแบบ Ryotho หนึ่งวันจะทำอะไรบ้างมาดูกันก่อนแข่งด้วย ตื่นมาเป็นเวลาตีห้าสี่สิบตื่นมาไปแผ่กีตาร์เลยเพราะวันนี้มีภารกิจ cardio ก็ต้อง cardio นอนก็อยากนอนก็ cardio ไปนอนไปเลยแล้วกัน cardio เสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวเลยแต่งประมาณนี้พอไหวไหมและนี่คือมื้อเช้าของผมข้าวโอ๊ตกับโปรตีนภารกิจใหญ่ในวันนี้ก็คือการใส่เนคไทนะครับก็ผมยังใส่ไม่เป็นเลยต้องดูคนสอนนะ
แต่ง
ยอดดีเลิศ
ใส่มาเป็นอย่างนี้
เด็ดขาด อันดับ
เสื้อก็ไม่มีนะครับใส่สอบหมดแล้วก็เป็นเสื้อสมัยไหนไม่รู้แล้วก็ของใครไม่รู้ใส่แม่โคตรรัดคือแม่ก็ทำข้าวให้ผมด้วยนะครับโคตรดีเต็มชุดก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นไงเทดีปะเพลงมา
คืนนี้ฉันเฝ้าเธอนอนแบบแบงเธอน่ะบาดทำให้ฉันรู้จักผ่าน baby
ก็เทดีนะครับต้องให้เพื่อนเนี่ยใส่เนคไทใหม่นะครับเพราะมันไม่ไหวใส่มาก็เฟี้ยวคือบางคนอาจจะสงสัยนะว่าผมมาแบบนี้ทำไมวันนี้เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับคือเอาง่ายๆผมมาเข้าร่วมงานนั่นแหละเนื่องจากมหาลัยเป็นคนจัดหน้าที่ของผมตอนเช้าก็คือมาต้อนรับแขกรุ่นใหญ่ก็แขกบางคนนะครับถือดาบมาด้วยก็ไม่ใช่แค่บางคนนะครับมีหลายคนอยู่เวลาที่ผมแขนขาสั่นมากที่สุดก็คือเวลาถอนพานเนี่ยแหละไม่ได้ตื่นเต้นนะครับมันหนาว แล้วใครเจองานใหญ่แบบนี้เป็นคนขี้อายตื่นเต้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องตื่นเต้นเพราะเราเป็นคนเฟี้ยวนะครับจริงๆก็ไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นหรอกที่ผมรอคอยก็มาแล้วนะครับเวลาได้ถอดไอ้ชุดรัดๆนี่สักที นี่นะครับแอคก่อนกล้ามก่อนแข่งใส่ชุดสบายตัวสักทีนะครับแล้วก็นี่มื้อเที่ยงของผมชิวๆก็เป็นข้าวที่แม่ผมเตรียมให้นะครับอร่อยมากๆงานแต่ยังไม่เสร็จเรียนนะครับต้องมาเรียนต่อ เรียนวิชาระเบียบวิจัยนะครับไม่ต้องงงนะวิชาอะไรผมก็งงเหมือนกันเรียนเสร็จวันนี้มาอะไรอ่ะไม่ตั้งใจฟังวันนี้วันวิทยาศาสตร์เขาเลยพาเราไปปลูกป่าคนปกตินะครับเขาเดินมาจากทางนั้นนะเห็นปะแต่จริงๆนะครับผมคือล็อกลีจากนินจาโคโนฮะ พี โอ วี การขึ้นเซิร์ฟก็หน่อย เขาจะไม่ให้ช่วยปลูกป่านะครับแล้วจากนั้นฝนก็ตกนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ช่วยนะครับผมเลยกลับก่อนระหว่างตอนกลับนะครับเจอตัวอะไรไม่รู้นี่พอผมแตะมันก็หดตัวลงใครรู้ว่ามันคือตัวอะไรเม้นมาภารกิจที่สำคัญของการปลูกป่าก็คือการปลูกกล้ามในตัวคุณนะครับนี่ผมก็มาซ้อม weight กับชาวแก๊งนะครับวันนี้ก็เล่นเป็นกล้ามเนื้ออกนะจริงไหมผมเล่นกับซีเนี่ยแม่งเล่นหนักทุกเครื่องเพื่อนผมมันบ้าพลังไงดูมันให้ full stack อันนี้ก็ full stack ตัวนี้ก็ full fill นี่ก็เป็นกล้ามของผมในตอนนี้นะขอเป็นกำลังใจให้การแข่งครั้งนี้ของผมด้วยนะกำลังใจเล็กๆเพียงคุณกดติดตามผมแล้วผมจะพาไปดูวันแข่งของผม